การ ข้ามชาติและการเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ วันนี้ท่านได้มาแถลงข่าวเกี่ยวกับการจับกุมคนต่างด้าวที่เข้าลักษณะเสี่ยงต่อการเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ อยู่สองรายด้วยกันนะครับในพื้นที่พัทยาคราวนี้ในขั้นตอนเนี่ย ท่านท่านท่านจะเรียน
เรียน ท่าน เจรพลตำรวจโทอิทธิพลนะครับและท่านผู้การสันติบาลสองนะครับแล้วก็ท่านรองผู้การชลบุรีผู้กำกับพัทยานะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเ เดี๋ยวจะ แถลงสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ย เป็นเรื่องที่จับคนรัสเซียสองคนที่พัทยานะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ ไม่ค่อยมีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยเท่าที่ควร ผู้บัญชาการแห่งชาตินะครับก็กำชับให้ให้สำนักงานแห่งชาติบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนของตำรวจด้วยกันนะครับมีบชกนะครับนครบาล สันติด้วยช่วยกันไปสอดส่องดูแลว่าคนต่างชาติที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย อยู่กันสบายไหมนะครับแล้วก็ ทำอาชีพอะไรนะครับอยู่อย่างปลอดภัยหรือว่าทำอะไรนะเพื่อมาดูว่าโปรแกรมที่เขาเขียนเนี่ยขยายไปประเทศไหนบ้างไปเล่นการพนันประเทศไหนบ้างทั้งสองรายการเนี่ยเป็นการ เป็นคนต่างชาติที่กระทำความผิดตัดวงจรนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย จะให้ท่านรองผู้การตมสามอธิบายกับพี่น้องสื่อมวลชนที่ ที่บอร์ดนะครับแล้วก็ press release ก็ส่งไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีการสืบสวนไปทางโซเชียลด้วยนะครับ ซึ่งในกรณีที่เราตรวจสอบเจอเนี่ยพบว่า มีสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญชาติในการรับรองของเจ้าหน้าที่ของตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ซึ่งเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารของธนาคารที่รัสเซียนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยในในเงื่อนไขของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจะต้องมีเงินได้ต่อเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเขาก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆเขาคนที่มาสั่งสั่งทำเนี่ยไม่ได้มีรายได้ตามนั้นจริงๆ ก็เลยมาจ้างสองคนนี้ทำ ในราคาใบละ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งเอกสารที่ทำออกมาเนี่ยก็จะระบุว่ามีเงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รูเบิลนะครับ ซึ่งคิดที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เข้าไปตรวจค้นนะครับ ก็พบว่ามีการกระทำผิดจริง แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไปนะครับ ว่าก่อนหน้านั้นมีการ ทำให้รายอื่น หรือไม่ก็มีพบพบมี อีกหลายรายนะครับ ที่ที่เขาเคยทำให้ไปแล้วนะครับ ก็คิดราคาทั้งแปดคนเนี่ยนะครับ มีพฤติการคือ เป็น รับรับจ้างนะเขียนโปรแกรมสำหรับเว็บหรือแอปพนันออนไลน์ในประเทศจีนนะครับ ซึ่ง ได้รับการสั่งการจากบอสที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ ผ่านโปรแกรม Cloud Chat นะครับ ผ่านโปรแกรม Cloud Chat ก็คือเป็นโปรแกรมแชทโปรแกรมหนึ่งในประเทศจีนนะครับ มีการสั่งการมานะครับ ว่าจะให้มีการปรับหน้าจอของ เว็บไซต์ออนไลน์ในประเทศจีนอย่างไรนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนภาพอย่างไร เปลี่ยนโปรโมชั่นอย่างไร เขาก็จะสั่งผ่าน Cloud Chat มานะครับ เมื่อเขียนโปรแกรมเปลี่ยนแปลงโปรแกรมเสร็จก็จะ
ให้เมืองไทยนี่ปลอดภัยนะครับของของนักท่องเที่ยวด้วยในเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็ออกไปสำรวจ คุณเช่าบ้านมันอยู่เจ็ดแปดคนคุณทำอะไร พอเราไปค้นก็เห็นว่ามีคอมพิวเตอร์ นั่งเขียนโปรแกรมกัน อันนี้ก็ผิดกฎหมาย นะไม่มี อยู่ overstay ทำงานโดยไม่รับอนุญาต แล้วก็เขียนโปรแกรมออนไลน์ การพนัน อาจจะมีอีก ในส่วนของรัสเซียที่อยู่เยอะทำอะไร ในที่สุดเขาก็เงินเพียงพอที่จะจ่ายใช้สอยตอนนี้เงินก็ไม่มีก็ต้องปลอมเอกสาร ต้องถามว่าในเมื่อเงินไม่มีแล้วคุณอยู่ได้อย่างไรเราก็ขยายผลพวกนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ตำรวจแห่งชาติออกเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับคนต่างชาติที่อยู่ที่เมืองไทยโดยไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งโดยไม่มีรายได้ที่ถูกต้อง นะครับเราก็เอาแนวไว้นะครับ จับกุมดำเนินคดีและส่งออกหมดนะครับขณะเดียวกันก็ขยายผลนะครับทุกเรื่องที่จับกุมเนี่ยขยายผลหมด นะว่ามีเครือข่ายที่ไหนมีเครือข่ายอย่างไรอย่างคนรัสเซียสองคนเนี่ยปลอมเอกสารแล้วก็มาดูปลอมไปกี่ กี่รายแล้วแล้วอยู่ที่ไหนบ้าง